เอา ตกอย่างสวยงามเลย เบิ่งรถพุ่นน่ะ น้ำท่วมถนนอีกแล้ว พุ่นน่ะ เป็นน้ำเลย ถนนนี่คือเป็นน้ำเลยวะ ไหลจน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 แล้ว โอ้ ตกแฮง ตกรุนแรง ตกรุนแรง ตกแรง พุ่นน่ะ เปียกหมด ลมน่ะ เบิ่งกอตะไคร้ กอข่าข่อยดูบาดนี่ มุ่นเด้เล่ กอข่าแตกมุ่นเด้เล่วะ โอ้โห หนักหน่วง น้ำท่วมอีกแล้ว ท่วมบ้านอีกแล้วพุ่นน่ะ น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมแล้ว กอข่ามุ่นนี่เล่นะ โอ้ เปียกหมดเลย เบิ่งถนนดูบาดนี่ เต็มไปด้วยน้ำ ถนนกลายเป็นสายธาร ถนนกลายเป็นสายธารเลย สายธารน้ำเลย น้ำมันก็ท่วมเฮือนเลยเนี่ย ข้างเฮือนบ่ต้องพูดถึงนะ เอา เริ่มค่อยลงแล้ว เอา ย่องแน่บ่ได้อะ ถนนเป็นน้ำเลยนะ เพราะว่าทางเส้นนี้ยังบ่มีร่องระบายน้ำเลย เป็นน้ำเลยพุ่นน่ะ เป็นน้ำคักน้ำแน่พุ่นน่ะ โอ้ น้ำลงลอดช่องฮั้ว เป็นน้ำเลยนะ เป็นคลองน้ำดีๆ นี่เอง เป็นคลองน้ำเลย รถลาน้ำท่วมหมดรถอะพุ่นน่ะ โอ้ย เอา ตกอย่างสวยงามเลย เบิ่งรถพุ่นน่ะ น้ำท่วมถนนอีกแล้ว พุ่นน่ะ เป็นน้ำเลย ถนนนี่คือเป็นน้ำเลยวะ ไหลจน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 แล้ว โอ้ ตกแฮง ตกรุนแรง ตกรุนแรง ตกแรง พุ่นน่ะ เปียกหมด ลมน่ะ เบิ่งกอตะไคร้ กอข่าข่อยดูบาดนี่ มุ่นเด้เล่ กอข่าแตกมุ่นเด้เล่วะ โอ้โห หนักหน่วง น้ำท่วมอีกแล้ว ท่วมบ้านอีกแล้วพุ่นน่ะ น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมแล้ว กอข่ามุ่นนี่เล่นะ โอ้ เปียกหมดเลย เบิ่งถนนดูบาดนี่ เต็มไปด้วยน้ำ ถนนกลายเป็นสายธาร ถนนกลายเป็นสายธารเลย สายธารน้ำเลย น้ำนู่นน่ะท่วมเฮือนเลยเนี่ย ข้างเฮือนบ่ต้องพูดถึงนะ เอา เริ่มค่อยลงแล้ว เอา ย่องแน่บ่ได้อะ ป๊าด ถนนเป็นน้ำเลยนะ เพราะว่าทางเส้นนี้ยังบ่มีร่องระบายน้ำเลย เป็นน้ำเลยพุ้นน่ะ เป็นน้ำคักน้ำแน่พุ้นน่ะ โอ้ น้ำลงลอดช่องฮั้ว เป็นน้ำเลยนะ เป็นคลองน้ำดีๆ นี่เอง เป็นคลองน้ำเลย รถลาน้ำท่วมหมดรถอะพุ้นน่ะ โอ้ย ดูหลังบ้านน้ำท่วมกันไปหมด ท่วมมากเลย ปริมาณน้ำ ปริมาณน้ำท่วมเข้าบ้านหรือเปล่านี่ ต้องเป็นห่วงแต่ละพุ่มพวง โอ้ย อะไรเนี่ย เจอดีแล้วไหมเรา ตะขาบหนีน้ำ มึงรู้ว่ามันหนีน้ำ มันหนีน้ำ เนี่ย มันพร้อมจะเข้าบ้านเฮาแล้ว มันพร้อมจะเข้าบ้านเฮาแล้ว ดูดิ ดูความใหญ่ มันจะเข้าบ้านเราแล้ว น้ำเข้าบ้านแล้ว เหลืออยู่ ขี้เข็บ ขี้เข็บ ขี้เข็บและแมงงอด ปริมาณน้ำเยอะคือกัน เยอะมาก เยอะมาก ดูถนน ถนนเป็นน้ำเลย ถนนเป็นน้ำ ถนนเป็นน้ำ แต่ตอนนี้น้ำบ่มีที่ระบาย หลังบ้านไม่มีที่ระบายเลย